Audio Jungle.
ที่วัดบรรพตารามอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการวัดพร้อมทั้งพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนชาวอำเภอบึงสามพันร่วมกับทางวัดบรรพตารามจัดงานประเพณีสรงน้ำพระร้อยแปดรูปส่งท้ายงานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยภายในงานมีการก่อพระเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัดโรงทานจากลูกศิษย์ผู้มีจิตใจกุศลนำอาหารเครื่องดื่มมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานและยังได้รับการสนับสนุนจากนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งประเพณีสรงน้ำพระของทางวัดบรรพตารามจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้เรียนรู้สืบต่อไปโดยมีนางสาวเมตตาสินยบุตรนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยนายพิธพรวิพิธการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันผู้นำชุมชนพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมสรงน้ำพระเป็นจำนวนมากเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวในวันปีใหม่ไทยอันหนึ่งการสรงน้ำพระในวันสงกรานต์อานิสงส์จากการถวายเครื่องเถราภิเษกหรือการสรงน้ำพระจะช่วยทำให้คนผู้นั้นพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงผลบุญนอกจากจะทำให้เป็นผู้มีความสดชื่นเย็นกายเย็นใจไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจแล้วยังมีอานิสงส์ทำให้ได้ไปสู่สวงสวรรค์อีกด้วย
เตรียมรับพรนะครับเสร็จแล้วเตรียมรับพรอย่าเพิ่งส่งพิธีทางศาสนาเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ ข้างหน้า มาช่วงเรา คนที่รับได้สบายนะครับทางวัดพระตาราม ทาน ใน